ฮอตที่สุดในวงการหม้อไฟณเวลานี้ต้องยกให้กับสู่ต้าเสีย ต้นตำรับจากเมืองเฉินตู ที่ถูกใจเหล่าจอมยุทธคอหมาล่าสายหม้อไฟ ให้ได้มาลิ้มลองความอร่อยแบบ original กับสาขาที่ สอง น้องใหม่ณศูนย์การค้า MBK Center ชั้น หก ในคอนเซปต์ The Dragon of Thailand เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วโดยภายในงานคุณน้ำธิรดา โชตินรัตนิน กรรมการผู้จัดการสู่ต้าเสียประเทศไทยยังได้มีการต้อนรับฮีโร่คนเก่งเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยขวัญใจมหาชนชาวไทยน้องเทนนิสพาณิภัคนักกีฬาเทควันโดที่จารึกประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับวงการกีฬาไทย ได้มาร่วมแสดงความยินดีในงาน Grand Opening เปิดวังมังกรสู่ต้าเสีย MBK เปิดให้บริการแล้วทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สามนาฬิกา
สนุกมากค่ะ แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สมชื่อสู่ต้าเสียมากๆนะคะ ก่อนอื่นน้ำก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอ่าที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามาในงานวันนี้นะคะ Grand Opening สู่ต้าเสียของเราอะค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราคือการเปิดตัวร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเรากำลังเปิด New Destination New Landmark ของประเทศไทย สาขา MBK ใช่ไหมคะ สาขา MBK อะค่ะ จะโดดเด่นตรงที่อ่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ใช่แค่ดินแดนของอาหารเนาะคะ เราคือดินแดนวังมังกร ภายใต้คอนเซปต์วังมังกร ที่ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิตเนาะคะ โดยที่น้ำแบ่งออกเป็น หก element ใหญ่ ๆ ค่ะ คือ Food Service Decoration Show Game Activity และ Storytelling ค่ะ ซึ่งพี่ๆจะสังเกตถึงความแตกต่างได้จากการลองสัมผัสดูลองทานดู แล้วก็ลองเดินเดินชมดู ตรงนี้คือข้อแตกต่างแล้วก็คือจุดเด่นของวังมังกรของเราค่ะ เมขอเป็นเมนูใหม่ละกันค่ะ ล่าสุดที่เราเพิ่งอ่าเปิดตัวออกมาคือเมนูน้ำซุปหม่าล่าค่ะ ซึ่งตัวน้ำซุปหม่าล่าเองอะค่ะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ คือเรา dev มามากกว่า หก เดือนค่ะ เราใช้เวลา dev กันมามากกว่า หก เดือน ซึ่งเราต้องการให้น้ำซุปของเราเนี่ยดีที่สุด โดยที่เราผสมผสานระหว่างอ่า original base น้ำซุปหม่าล่ากับ original ต้มยำกุ้งไทยแท้ค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาลองนะคะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็ไม่เหมือนกับที่อื่นๆแน่นอนค่ะ กระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่ว่ากระแสตอบรับของความเป็นหม่าล่าอะอ่าเขาดังกันอยู่แล้วเนาะคะ ทุกคนก็รู้จักกันในส่วนของหม่าล่าอยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยน้ำต้องขอขอบคุณค่ะ ทางสู่ต้าเสียใหญ่เนาะคะ ที่ให้โอกาสทางเราได้มาบริหารภายใต้สู่ต้าเสียประเทศไทยเนาะคะ ซึ่งสู่ต้าเสียของเราอะค่ะ เปิดมาเพียง แปด ปี แต่เราขยายสาขามามากกว่า หกร้อย สาขาทั่วโลก และยังเคยได้รับการการันตีจาก Guinness Book ด้วยนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับแล้วว่าทั่วโลกให้การยอมรับสู่ต้าเสียของเรา พวกเราก็เลยคิดว่า แล้วทำไมล่ะทำไมถึงจะไม่มีสู่ต้าเสียในประเทศไทย เพราะว่าถ้าเรามองว่าสู่ต้าเสียเป็นร้านอาหาร เขาจะคือแค่ร้านอาหารค่ะ แต่ณวันนี้เราไม่ได้มองว่าสู่ต้าเสียคือร้านอาหาร เรามองว่าสู่ต้าเสียคือ experience คือ landmark คือสิ่งที่ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิต อันนี้แหละค่ะคือจุดเด่นของ hot pot ของเราที่แตกต่างจากคนอื่น คือต้องเกริ่นก่อนว่าเป็น เอฟ ซี น้องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เห็นน้องร่วมเชียร์น้องมาตั้งแต่ทราบว่าน้องจะไปแข่งขันโอลิมปิกปีสุดท้าย แล้วจะเอาเหรียญทองมาให้ได้ด้วย เราก็เลยคิดว่าโอ๊ยน้องคนนี้เหมือนเป็นตัวแทนของความพยายามนะคะ เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างและประสบความสำเร็จ ก็อย่างอยากจะขอชื่นชมน้องอีกครั้งนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องอีกครั้งนะคะ แล้วก็ทราบมาว่าน้องชอบทานชาบูหม่าล่าอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยวันนี้เป็นเกียรติมากๆที่น้องได้มาทานที่ร้าน ก็ขอขอบคุณน้องอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็เป็นเกียรติสำหรับหนูเหมือนกันค่ะที่พี่น้ำเชิญมาทานร้านหม่าล่าสู่ต้าเสียค่ะ เป็นร้านที่ฮอตฮิตที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้ได้แต่มองในโซเชียลค่ะ เพราะว่าลดน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ พี่น้ำก็ให้โอกาสหนู แล้วก็ได้มาทานที่ร้านสู่ต้าเสียค่ะ เรียกได้ว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ เป็นหม่าล่าที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยค่ะ ใครยังไม่เคยลองก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็หนูเป็นหม่าล่า lover อยู่แล้วค่ะ ก็มีเมนูหลากหลายมากๆ ซึ่งหนูยังไม่เคยเห็นเมนูบางเมนูด้วยซ้ำวันนี้ก็เปิดประสบการณ์ค่ะ อย่างไก่ดำหรือว่าขาปูก็เดี๋ยวจะไปลองทานค่ะ เมื่อกี้ได้ชิมนิดๆหน่อยๆก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ ค่ะ ก็ชอบอาหารเผ็ดค่ะ อย่างเอ่อหม่าล่ามันก็มีความเผ็ดร้อนนิดๆค่ะสำหรับหนูก็กินแล้วรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยแล้วกันค่ะ ได้แบบหาน้ำดื่ม <laughs> อร่อยค่ะ แต่ที่นี่ก็ลงตัวมากๆค่ะ ค่ะ ก็ได้รับการไปตีกลองค่ะ เล็กๆน้อยๆ ได้รับเกียรติไปตีกลองค่ะ ก็ซ้อมไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พยายามเต็มที่ค่ะ รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็เอาลูกแก้วไปใส่ในปากมังกร แล้วก็ขอพรค่ะ ก็ขอพรให้ร้านพี่น้ำเฮงๆรวยๆด้วยนะคะ ขอให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะมีการขยายแน่นอนค่ะ แต่ว่าการขยายเนี่ยก็น่าจะขยายตามหัวมุมเมืองหลักๆ เมืองสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เนื่องจากอย่างที่บอกนะคะว่าเราขาย experience ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาทานอาหารที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านสู่ต้าเสียของเราพี่ๆจะสังเกตว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Food Ingredient ต่างๆ เราใช้สินค้าทดแทนจากประเทศไทยทั้งหมดนะคะ ยกเว้นแต่น้ำซุปที่เป็น Original Base แท้จริงๆ จากเฉิงตู หรือ Ingredient บางอย่างที่จำเป็นสำหรับ เมนูหม่าล่าเนาะคะ นอกเหนือจากนั้นคือเรา support เกษตรกรไทยของเราจริง ๆ ค่ะ ลองมาลองลองลองเข้ามาทานก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะยังไม่ต้องเชื่อน้ำก็ได้ อยากจะให้ทุกท่านได้ลองดู ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่คือจุดประสงค์หลักเลยค่ะ คือเราอยากสนับสนุนเกษตรกรชาวไทยค่ะ แล้วก็พนักงานหรือว่าทุกๆอย่างคือของไทยทั้งหมดนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ จริงๆ หนูชอบทานเนื้อค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้พอเห็นเมนูแนะนำของทางร้านหนูก็เปลี่ยนใจเลยค่ะ <laughs> จะเห็นเมนูที่เป็นตึกเอ่อสู่ต้าเสีย
แปลกขึ้นใช่ไหมคะเมนู
ค่ะใช่ค่ะ มัน ดูอลังการแล้วก็มีของที่แบบน่าทานน่าลองมากๆค่ะ อย่างไก่ดำอย่างเนื้อนกกระจอกเทศค่ะ มีปลาหลากหลายชนิดมากๆ ในคอนเซปต์เอ่อดินน้ำลมไฟค่ะ คือได้ยินคอนเซปต์ก็ว้าวแล้วค่ะหนูแบบอยากลองทานทุกอย่างเลยค่ะ ก็เชิญชวนแฟนๆ ทุกคนนะคะ มาลองทานหม่าล่าที่อร่อยที่สุดในชีวิตสักครั้งค่ะ ก็ที่สู่ต้าเสียเลยค่ะ มีสองสาขาค่ะที่ MBK แล้วก็ ซี ดี ซี ค่ะ ก็ฝากร้านให้พี่น้ำด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณด้วยน่ารักมากขอบคุณนะคะอ่าที่ต้องมาอย่างที่น้ำเกริ่นไปตอนแรกเนาะคะเรามีความโดดเด่นใน
ขอบคุณค่ะ
หก element หลักเนาะค่ะสู่ต้าเสีย ซี ดี ซี กับสู่ต้าเสีย MBK อะค่ะรสชาติความอร่อยไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะแต่ว่าเราแตกต่างกันตรงที่ concept design เนาะค่ะ storytelling ของแต่ละสาขาของเราค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน สาขาแรกเรา clarify ว่าเราเป็นโรงเตี๊ยมหม่าล่าเนาะคะสาขานี้เรา clarify ตัวเองว่าเราเป็นวังมังกร ดินแดนที่ทุกท่านต้องมาสักครั้งในชีวิตค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทั้งสองสาขาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ